พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ณ เรือนจำกลางลำปางอำเภอเมือง ซึ่งดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังใน เจ็ด ด้าน โดยจัดทำแผนปฏิบัติงานพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คน สถานพยาบาลเรือนจำมีพยาบาลวิชาชีพและนักจิตวิทยา สี่ คน อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ เจ็ดสิบสาม คน มีโรงพยาบาลลำปางเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขัง เช่นตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบซี การคัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง ส่วนผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต เก้าสิบแปด คนได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่อง การบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติด ใช้อาชีวบำบัดและศาสนบำบัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการรับรองว่าเป็นเรือนจำอาหารปลอดภัยระดับพื้นฐาน และมีการขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพ ผู้ต้องขังกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลลำปาง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ โดยตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ โดยไม่ต้องเดินทางไปรักษาในโรงพยาบาล สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีห้องรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาแบบไปกลับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง และแบบพักรักษา เจ็ดสิบสอง ครั้ง